ม่านฟ้าคืนฝนตกลงที่หน้าต่างกับกิจกรรมใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ไทยเข้ามาแล้วมีอะไรให้เราเล่นเราลุ้นอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยววันนี้มาลองรีวิวกันหลังจากที่เรา preview ไปแล้วเมื่อคืนกับทางด้านกิจกรรมใหม่ถังซานเซิร์ฟไทยเวียดนามดูครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนมาทำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกับกิจกรรมล่มที่เราเคยได้พูดถึงแล้วก็เมื่อคืนจารย์ทำคลิป preview กันเอาไว้สำหรับช่วงกิจกรรมล่มนะครับในที่นี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของการสุ่มตัวละครแล้วก็มีด่านที่เป็นสงครามเอลหรือว่าด่าน dungeon ให้เราเนี่ยลงไปเล่นลุ้นรับล่าของรางวัลสร้างปาตรงปาร์ตี้ไปตีของรางวัลกันได้นะครับรวมถึงมีที่จุ่มสำหรับทำร่มกันด้วยนะทั้งหมดสองกิจกรรมใหญ่ๆนะครับงั้นเดี๋ยวจารย์พาดูที่กาชาก่อนแล้วกันเนาะน่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากกว่าลงกิจกรรมเอลนี่มันมีรายละเอียด detail บอสบอสเล็กบอสน้อยบอสย่อยต่างๆมากมายอารมณ์มันเหมือนกิจกรรมป่าที่เราหาแหวนพี่หมีครับเหมือนเดิมเลยครับจะมีม่อนมาให้เราตีเป็น wave ๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของร่มพัดคันล่มนะครับในการสุ่มเป็นอาวุธลับใหม่สาย เอส พี นะครับรอบนี้เนี่ยจริงๆมันก็ถือว่าเป็นอาวุธลับที่ใช้ได้ดีนะครับเพราะว่ากลไกของมันเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยคือการทำให้การโจมตีขั้นต่อไปเพิ่มมากขึ้นแถม stack damage อย่างที่จารย์เคยได้บอกไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยและรวมถึงทำให้ damage last damage เนี่ยยิ่งอัปเกรดแรงขึ้นตามค่าเลเวลและดาวที่เราทำเอาไว้นะครับใครที่ ใจอยากจะลองสุ่มก็อะไรได้แต่ว่าจานมีเพชรเหลือแค่ เจ็ดพัน โดนเอาอ่าบนเกาะศึกเทพปล้นไป หกพันแปดร้อย ก็คงไม่ได้สุ่มได้อะไรแล้วล่ะนั้นน่าจะสิบ safe นะครับอันนี้เราก็จะสุ่มหากันได้แล้วแต่แต่ละคนมีงบประมงงบประมาณกันเลย โดยทางด้านของรอบนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับของรางวัลใหญ่ๆอยู่หลายสิ่งเลยรางวัล step นะครับอันนี้จารย์สนใจมากอยากได้ตั๋วสี่ใบนะครับแล้วก็จะมีอ่าตั๋วสุ่มด้วยนะครับตั๋วจำกัดเวลาเทพสมุทรเซิร์ฟนอกไม่มีให้นะแต่เซิร์ฟเวอร์ไทยมีให้ด้วยนะครับก็ใครสุ่มเทพสมุทรอยู่สามารถมาสุ่มตู้นี้แล้วยังได้ตั๋วไปสุ่มเทพสมุทรได้อีกหลักๆเหมือนจะมีแค่ตั๋วถึงหนึ่งร้อยสามสิบครับอันนี้เป็นจิต เอส พี Oscar นะครับจริงๆอ่ะมันก็ดูน่าสนใจเพราะว่าค่อนข้างหายากนะแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วในอนาคตมันก็จะมีมาให้เรื่อยๆอยู่ดี ถ้าสุ่มถึงหนึ่งร้อยสามสิบนี่ก็ถือว่าหนักอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นตั๋วนะครับหลักๆเหมือนจะมีแค่ตั๋วนะแล้วก็มีร่มที่สองร้อยสิบนะครับ การันตีร่มจะอยู่ที่อ่ากระดูกเฉพาะสี่ร้อยห้าสิบนะครับร่มสองร้อยยี่สิบ ร่มคันเดียวโคตรแพงสองร้อยยี่สิบโลนะครับสงสัยฝนตกหนักมากแน่ๆนะร่มใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วไปอ่ากระดูกเฉพาะหนึ่งร้อยแปดสิบขุมวิญญาณห้าสิบห้าแล้วก็ยันกันตายหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของตัวกิจกรรมนะครับเป็นอกฟิวชั่นของเทพสมุทรที่ทำให้ buff อย่างเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถทำให้อ่าการตีอาวุธลับศัตรูที่มีโล่เนี่ยแรงเพิ่มมากขึ้นมันก็เหมาะกับการเอาไป boost ทีมอาวุธลับแบบ pure ๆแบบตรงๆตรงๆแหละครับก็ถือว่าดีมากๆหรือจะเล่นแบบที่กระดูกธรรมดาทำให้ buff ยินหยางเพิ่มมากขึ้น cri damage ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นตามจำนวน stack นะครับแถมยังเก็บเร็วเพิ่มมากขึ้นทำให้ ลดทอนระยะเวลาในการเก็บที่เป็นข้อด้อยของตัวเขาได้นะสำหรับตัวเทพสมุทรนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่อยากจะลองสุ่มก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่กิจกรรมครับอันนี้เนี่ยสิบเก้าบาททุกวันก็ได้ครับแต่ว่าได้อันนี้แค่ใบเดียวแต่ได้เพชรหนึ่งร้อยยี่สิบอืมก็ดูน่าสนใจแล้วก็ได้ buff ด้วยอันนี้เนี่ยจะเป็นผลในการเอาไปเล่นตีกับบอสนะครับโดยอย่างจานเนี่ยจานเองไม่ได้สุ่มในกิจกรรมนี้ดังนั้น damage ที่จานสร้างได้เนี่ยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ของตัว buff เสริมเลยนะนอกจากเติมสิบเก้าบาทแต่ยังต่ำๆนะครับคือแต่ละชั้นของตัวของขวัญอันนี้มันจะได้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เพิ่มขึ้นก็ถือว่าเยอะนะถ้าถ้าถึงห้าสิบชั้นหรือว่าร้อยชั้นเนี่ยมันก็จะมี stack ที่ดีและเพิ่มมากขึ้นรวมถึงการที่เรามี speed เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันเป็นผลดีนะครับเพราะว่า ตัวมอนและตัวบอสจะได้ไม่มาแทรกเราไวมันจะได้แบบอยู่ไกลๆมือไกลๆเท้าเราหน่อยสำหรับตัวนี้นะครับที่เหลือก็ใครต้องการเติมเงินนะครับ Stella Gold Plus ทำแพ็คราคาไว้รอเรียบร้อยแล้วสำหรับช่วงกิจกรรมนี้นะครับคลิกกันได้เลย Stella Gold Plus เติมแล้วก็ WK02 WineNight Gamer นะครับสนับสนุนสตรีมเมอร์กันได้ ที่เหลือก็จะเป็นอ่าร้อยยี่สิบนะครับจารย์คิดว่าแพงอยู่ดีสำหรับตัวจารย์นะแต่น่าจะ safe safe หน่อยแหละแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไงนะครับหกร้อยแปดสิบทุกวันนะครับ ถ้าสมมุติเรากดหกร้อยแปดสิบนี้ใช่ไหมเราสุ่มได้แค่สิบไม่พอ roll แรกไม่พอตั๋วสี่ใบแรกด้วยซ้ำ อืมก็ถือว่าหนักอยู่นะครับ โดยร้านค้าเอลนี้นะครับก็จะอยู่ในกิจกรรมมารฟ้าคืนฝนนะครับที่เป็นตัวของ อันนี้จุตินะครับก็จะมีร้านค้าให้เราซื้อนะครับแต่เหมือนว่ามีเหรียญปะเหรียญอันนี้มันเป็นเหรียญไว้ซื้อไม่ใช่หรอ ทำไมจารย์หาร้านค้าไม่เจอ ร้านค้าอยู่ไหนวะ ก็สำหรับเหรียญที่หลายๆคนตามหานะครับมันจะสามารถมาในหน้านี้เพื่อทำการแลกได้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญแลกกระดูกขาหกปีกได้นะแล้วก็มีที่เหลือจะเป็นพวกแบบวงแบบแปลนอาวุธลับมีแบบแปลนล่มด้วยนะครับแต่ว่าใช้เหรียญค่อนข้างเยอะก็เล่นจากในกิจกรรมไม่รู้ว่าจะได้มากได้น้อยแค่ไหนหลักๆแล้วจารย์ก็สนใจแค่พวกลูกแก้วเนี่ยเพราะว่าอยากได้ lucky มาทำพวกกระดูกนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกิจกรรมกันครับอันนี้เนี่ยจะเป็นรางวัลอันดับนะครับในการทำแต้มจะมีบอสที่เป็นแต้มในแต่ละวันนะครับสูงสุดเนี่ยมันจะมีแต้มที่เป็นตีบอสเล็กตีบอสย่อยด้วยนะครับของเรามันจะมีตัวนะครับมีที่เป็นอ่าทางด้านของอาวุธลับนะครับแล้วก็ ของที่เป็น gift set นะครับเป็นกระดูกล้านปีหลักๆแล้วเนี่ยมีเมนหน้ากากนะครับหน้ากากนี้จะอยากได้มากที่สุดละจะต้องทำแต้มไม่ถึงด้วยจะถึงไหมเนี่ยไม่ได้ซื้อ buff ด้วยเนี่ยแล้วก็เป็นกระดูกหกดาวครับราชันเทพ บอกไว้ก่อนว่างานนี้นี่จะถึงไม่ถึงก็แล้วแต่ดวงแต่กรรมของเราเลยนะครับ เราจะมีทางด้านของที่ขุมร่าของรางวัลเดี๋ยวเราไปร่าของรางวัลให้ดูก็แล้วกันว่าอันไหนบ้างนะครับมันจะมีของรางวัลเกิดตาม map นี่แหละ เราสามารถไปกดคำว่าล่าสมบัติได้นะครับเราจะมาเดินเก็บกล่องได้ทั้งหมดสิบครั้งใน map อย่าลืมมาเก็บกันนะอุ้ยได้ดูกงลูกแก้วต่างๆนะครับเห็นไหมมันจะมีกล่องสีแดงๆนะครับอยู่ใน map เราก็ ทำการเดินเก็บได้เลยครับได้หินม่วงหินม่วงต่างๆสามารถกดเป็นอ่า navigator ได้นะครับมันนำทางให้เรานะครับ เก็บไปครบสิบกล่องอุ้ยได้จิตด้วยเมื่อกี้ มันจะมี wave เป็นระลอกระลอกนะครับอุ้ยได้กระดูกนะครับไอ้ตราเมื่อกี้เราเอาไว้สุ่มได้นะสำหรับไว้สุ่มข้างนอกนะครับดังนั้นอย่างที่บอกไปว่า มันก็เล่นแบบกิจแบบฟรีเหมือนกิจที่เป็นป่าหิมะได้นะครับจันว่าแบบนั้นมันก็โอเคแหละเราไม่ต้องแบบ ไปอ่าลงอะไรเยอะนะครับเพราะกิจเพราะกิจแบบพวกเนี้ยจารคิดว่าจะ save ให้ได้มากที่สุดถ้าจะมากได้นะครับ ที่กล่องนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ย สิ้นสุดขุมสมบัติสำนักถังนะครับน่าจะ reset อ่ามันจะ reset เรื่อยๆครับแล้วก็เก็บเหมือนกล่องนี้รู้สึกของดี เหมือนกล่องแรกรู้สึกของดีนะทั้งหมดสิบครั้งครับเก็บให้ครบเท่านี้เรียบร้อย ก็หลังจากตีไปรอบนึงแล้วนะครับแล้วก็มากวาดล้างได้ง่ายๆเลยครับรอบนี้มัน สะดวกสบายนะครับนี่กวาดล้างสี่ร้อยห้าสิบแต้มทั้งหมด ที่ได้มา กับเมื่อกี้นะครับก็ทีนี้ได้แต้มครบแล้วสำหรับตัวที่เป็นอ่าบอสดอลลอร์นะครับแล้วก็จะมีบอสใหญ่ที่เป็นพายุเข็มดอกสำลีนะเดี๋ยวว่าอาจารย์จะมาดูพามาเจอกับบอสที่เป็นตัวตู่ปูป่อนะครับอ่ะอันนี้อาจารย์จะทำคลิปรวมไปในนี้ไปเลยนะครับอันนี้เป้าหมายหลักจริงๆนะครับอันนี้จะคุยกันเลยว่าเป้าหมายหลักของเรานะครับ ขอแค่นะครับวงเล็บนะขอแค่เรานะครับทำแต้มไม่ถึงหลอดก็พอเพราะว่าจานไม่ได้ซื้อ buff นะครับ buff จานเนี่ยเป็นศูนย์เนี่ยจานไม่ได้ซื้อและคิดว่าคงจะอาจจะซื้อบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าคิดว่าแบบหลักๆแล้วไม่ได้ใช้เพชรแน่นอนนะครับน่าจะซื้อเก้าสิบเก้าบาทได้ buff สอง buff เนื่องจากจานต้องการเก็บเพชรเอาไว้ในกิจกรรมอื่นๆนะครับอันนี้จานอยากจะเก็บเป็นของฟรีไปแบบเพียวๆไปเลยซึ่งรางวัลอันดับเนี่ยจานน่าจะไม่ได้สนใจอะไรมากมายสำหรับตัวจานเองนะอันนี้สำหรับตัวจานนะครับมันจะมีรางวัล ที่เป็นอ่า อันดับรวมนะครับเนี่ยมันจะเป็นหินมีอะไรต่างๆนะครับจริงๆหินหนึ่งร้อยแปดก้อนเยอะมากเศษแปดสิบด้วยนะแต่ว่าถ้าจะให้ไปแข่งกับเหล่าคนพวกเนี้ย จานก็คิดว่ามันก็คงยากครับเอาสักอันดับติด top หนึ่งใน หนึ่งในร้อยหนึ่งในห้าสิบจานว่ามันก็โอเคมากๆแล้วเนี่ยได้ไอ้พวกนี้มาเล็กๆน้อยๆเก็บแต่ว่าขอเจ้าหลักคือเก็บเพชรเอาไว้สำหรับตัวจานเองนะครับอันนี้จานได้อันดับยี่สิบสามอยู่จานไม่สามารถตีอ่า เข้าด้วยหกตัวละครและได้ quest ทั้งหมดได้นะครับอันนี้เนี่ยมันจะมีโบนัสแต้มคือใส่หกตัวได้สิบแต้มนะครับแล้วก็สายโจมตีลงต่อสู้หนึ่งคนนะครับสิบแต้มนะครับศัตรูไม่ได้เล่นเลยย้ำนะครับว่าศัตรูห้ามได้เล่นเลยนะครับจะโดนอีกยี่สิบแต้มนะครับแล้วก็เล่นจบภายในสี่สิบรอบจะได้ยี่สิบแต้มจานได้มาทั้งหมดสามร้อยห้าสิบแต้มจากสามร้อยหกสิบแต้มนะครับเนื่องจากจานใส่ตัวละครเต็มทีมนะครับให้มันจบให้ทันสี่สิบ turn เนื่องจากสมมุติว่าจานยอมโดนหักสิบแต้มแต่ว่าจานได้ยี่สิบแต้มจากการเล่นไวจบไวอ่ะมันก็คุ้มค่ากว่ารางวัลด้านล่างก็มีอ่าเป็นลูกแก้วนะครับตั๋วห้าใบนะครับกระดูกกันกลางสิบนะครับอันนี้ลูกก้างอ่าลูกก้างอะไรลูกแก้วนะครับ ก้างปลานะครับ แล้วก็จะเป็นหน้ากากนะครับ ก็ถือว่าเป็นของรางวัลที่เอาไว้อัพ มันได้ใช้แน่นอนนะครับ อย่างที่บอกจานไม่ได้ซื้อ buff ดังนั้น หก ทีมจานเองยังไม่ได้ลองเล่นดู แต่ว่าจานลองดูแล้วไม่น่าจะใกล้เคียงได้อะอย่างน้อยๆจานว่า สี่สิบ turn จานน่าจะจบไม่ได้ เพราะจานไม่มี buff นะครับ น่าจะ damage ปิดไม่พอ ก็เลยลงไปทีม หก คนเอาไว้แบบเรียบๆง่ายๆกันละกันนะครับหนึ่งตัวละครที่จะแนะนำคือถังซานนะครับ ถังซานเนี่ยมันสามารถล็อกศัตรูได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเซียวเซียวจะล็อกได้แต่ว่าบาง turn อ่าจังหวะอาจจะไม่ดีก็ได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูแหวนกันนะครับ เริ่มด้วยที่ตัวแรก หก ปี เอส พี นะครับจารย์ใช้เป็นแหวนคู่นะสำหรับเอาไปลงไปเล่นจะได้โอกาสออกตีอ่าเพิ่มเติมนอก turn นะครับ จะได้ปิด job ปิดจบอะไรได้เร็วนะครับ ก็จะเป็นแหวน อ่าตัวแหวนตัวอ่าเขาเรียกนะแหวนมดนะครับ แล้วก็แหวนหมา หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับ หรือว่าจะเป็น แนะนำถ้าใครไม่มีแหวนคู่ใช้แหวนนี้ให้เป็นเสือนะครับ มันจะได้มีโอกาสออกตีนอก turn ถ้า damage พอนะ แต่ถ้า damage ไม่พอใช้แหวนเป็นแมงป่องนะครับ เซียนต้าเหลียวหนึ่งร้วนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หลงหลงหนึ่งร้วนนะครับ เทพสมุทรสองร้วนนะครับ crit damage เซียวเซียวสองร้วนนะครับ เป็น speed นะ แล้วก็ตัวปีพี่ตรงเนี่ยก็จะเป็นสองร้วนนะครับใครป้นแหวนใครป้น ใครป้นเอ ใครป้นของปีพี่ตรงไปเนี่ย ถังซานเหรอ ไม่ใช่ จำไปใส่แหวนไว้ให้ใครวะ เออ โดนปล้นไปเวลาเดี๋ยวเดี๋ยว ไล่ๆดูน่าจะนี่ปะ เออ จารย์ลืมว่าจารย์ไม่ได้จัดทีมล่วงหน้าไว้นะครับสองร้วนเอาไป buff เพิ่มเติมนะครับ ขอให้เราจบเร็วที่สุดนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดไปเลยนะครับ ถังซานนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้วนนะครับ แต่จารย์ใส่เป็น หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเอาสองเนี่ยทำให้ปริมาณ crit rate เพิ่มขึ้นนะครับ จริงๆเนี่ยอันนี้ ใส่เป็นหนึ่งก็ได้มันไม่น่าเกลียดนะครับ ได้รับ damage เพิ่มขึ้นเอออันนี้ใส่หนึ่งดีกว่า หนึ่งร้วนนะครับ ถ้าจะใส่เป็นแบบไม่เป็นแหวนแปดนะหนึ่งร้วนก็ได้ครับจะได้ง่ายหน่อย แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นจิปาถะอัพเป็น speed ไว้นะครับ จะได้ออกไวๆเพิ่มมากขึ้น นี่ก็เป็นหน้าตาของทีมจานนะ เดี๋ยวไปลองใช้กันดู มาลุยกันนะครับ สิ่งที่จานต้องการอะไรคือเปิดมาแล้วเซียวเซียวต้อง stun ซึ่งลองเล่นมาหลายรอบแล้วไม่ต้าตันสักทีครับ ถือว่ารอบนี้โชคดีนะครับ เพราะว่าลองมาหลายรอบแล้ว ถ้าเซียวเซียว stun แล้วเราจะได้ไม่ต้องพะวงเรื่อง เรื่องเซียวเซียวครับ เราจะดึง ตัวอื่นเข้ามาเป็นอ่า concept ของเราไปเลยนะครับ เทสมุดดึง skill มาใส่ครับ ก็จะเปิดเขาเรียกว่าก็จะเกิด trigger กายแท้วิญญาณยุทธต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลงหลงตัวเซียนต้าหริว อันนี้คือทีมที่เป็น buff ศูนย์แต้มนะครับ
琉璃塔之
buff เราไม่มีเลยก็ต้องใส่เต็มทีมอย่างที่บอกไปนั่นแหละ ไม่งั้นไม่ไหว
碧水琉璃，宁静无风。
อ่ะ ปุ๊บ เมื่อกี้เหมือนกายแท้จะใช้ skill ปะ เหมือนโดนขัดไว้ก่อน อืม พอแค่ได้แค่นี้ก็ happy แล้วเราอะ ไม่ติด ซี ซี ห้าแบบด้วยนะ อืม ตีไปเลยครับ ฆ่าลูกน้อง เหมือนจะ wave ไม่พอนะเนี่ย อ่ะ เพิ่ง เพิ่งได้ skill นะครับ ปีปีตง บอสน่าจะมีความสามารถบางอย่างมั้ง เพราะว่าจะไม่แน่ใจว่าปีปีตงมันไม่ออก skill ฟรีใน turn แรกนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ ไม่ได้ติด ไม่ได้ติด อ่า ไม่ติดอกติดใจนะครับ อันนี้ก็ทิมธรรมดาไปเพราะว่าติด stun อยู่แล้วครับ ถ้าเขาติด stun อยู่ติดมืออยู่เราก็ไม่ต้อง skill ซ้ำไปก็ได้นะ เพราะว่าการโจมตีปกติทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เนื่องจากดูง่ายๆว่าถ้าศัตรูติด stun อยู่เนี่ยเราดึงหกปีกไปเลยนะครับ
跟我一起保护
มาทำ damage ได้เลย อืม ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ทำ damage ได้เลย ศัตรูติด stun อยู่แล้ว มัน มันไม่ค่ากล้าหือกล้าอือเราหรอกนะครับ เดี๋ยว turn ต่อไปเรามาเปิดกายแท้วิญญาณยุทธด้วยนะครับ ของตัวหกปีกนะ นี่จะมี buff ฟรีจากกระดูกแขนนะครับ ทำให้ตีได้ฟรี ทำให้ประหยัด turn มากๆเลย จริงๆตีหก turn อาจมีโอกาสอยู่นะ อืม แต่ว่าเดี๋ยวค่อยลองนะครับ อ่าติด stun ถือว่าดี แล้วก็กระดูก อ่า แหวนเสือนะครับ ทำให้ออกไปตีฟรี ประหยัด turn ไปอีกนะครับ เรียกกายแท้ออกมาก่อน ทำให้ตี damage เพิ่มขึ้น
裁决之日，不允许任何人破坏。
อ่า ศัตรูได้เล่นครับ ต้องพยายามทำให้เขาติด stun ไว้เสมอครับ อ่า กัน กันอ่าเขาเรียกว่านะ เอาชัวร์นะครับ เอาชัวร์ จะทำให้เขาติด stun เอาไว้นั่นแหละ อืม เป็นอะไรที่จะได้ control ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวห้าหลอดละ จริงๆก็มีโอกาสจริงนะ แต่คิดว่าน่าจะ น่าจะเหลี่ยมๆเวลา อืม นอกจากซื้อ buff สัก สักหน่อยหนึ่งมาลองอะ buff สักสิบชั้นอะได้อีกสามเปอร์ได้อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าตี damage เข้าแบบดีๆแบบนี้ก็น่าจะ น่าจะสบายแล้วแหละนะครับ โอเค เหลืออ่าตัวสองรอบสุดท้ายครับ เป้าหมายของเราอย่างที่บอกไปนะครับ ขอแค่หลอดด้านล่างได้ของรางวัลครบ แค่นั้นก็เพียงพอสำหรับ ความต้องการของเราแล้ว หลอดสุดท้ายครับ ถ้าซาลาเปาระเบิดสักหนึ่งชั้นนี่น่าจะแตกได้เลยนะบอสเนี่ย
不允许任何人破坏。
โอเคครับ สวย
伤害我的小龙，这才是
แต่จริงๆอะถ้าเอาเซียวเซียวสตันไว้อยู่ตลอดมันก็มันก็ดุกดิกไม่ได้หรอกบอสอะ
用你的身躯祭献光明，
จบแล้วครับ เรียบร้อย ปิดจบปั๊ม ก็ได้แต้มมาครบนะครับขาดแค่สิบแต้มที่เป็นนั่นแหละ ถ้าถ้าลองหกคนก็ อยากลองดูก็ลองดูได้ แต่คิดว่าน่าจะลองแล้วมันน่าจะเรื่องเวลาไม่ได้หน่อย ถึงแม้จะปิดจบได้นะครับ อาจจะเลื่อมๆหน่อยอ่ะอืมเดี๋ยวต้องลองลองดูอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้สำหรับตัวทางด้านกิจกรรมทั้งหมดนี้นะครับ ใครจะสุ่มอะไรยังไงก็ลองลองดูกันได้แล้วกันสำหรับตัวในกิจกรรมนี้ เปิดกันด้วยอย่างมีสตินะครับเพราะว่าเดี๋ยวสตางค์จะไม่เหลือ ยังไงยังไงมีกิจสามปีกิจชุดใหญ่เราเราอยู่อย่างแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาตีที่เป็นอาวุธลับของตัวพุทธพิโรธกันต่อนะครับ อันนี้เนี่ย เรียกว่า เราสามารถใช้คู่หูได้เหรอ ใช้คู่หูของคุณพันธ์ละกัน น่าจะไม่ได้เป็นอะไรยากมั้ง อ้าวใช้คุณพัฒน์ได้ด้วยเหรอ
圣剑，聆听光荣的恩
เหมือนจะยืมทั้งทีมเลยอะ
真身，
แล้วเราก็
用你的
ไม่ได้ดึงอะไรใครด้วย ใครใครอยู่อะไรอะไรยังไงของคุณพัฒน์ไม่รู้อะ
永远要掌握在自己的手中。
อาจารย์เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าจริงๆทีมเราก็ตีได้นะ แต่อันนี้คือเหมือน เหมือนยืมเข้ามาทั้งทีมเลยอะ
利益永远要
ดูก่อนว่าตีเข้าไหมนะครับ
的手中。
skin เด็กน้องน่ารัก เดี๋ยวจารย์เก็บ อ่า เก็บงบประมาณเอาไว้สุ่ม skin เด็กหลงๆดีกว่า ในตู้ที่เป็นแหวนแหวนพิเศษอะมี skin เด็กหลงๆให้นะครับ
永远要掌握在自己的手中。
用你的身躯秩序祭献，不允许任何人破坏，祭献光明。罗刹
เหมือนจะ อัพผิดนะ หรือจะไม่ยืมก็ได้ ไม่ใช้ เออ ตีเองดีกว่าครับ มา เมื่อกี้เหมือน เหมือนแหวนเหมือนอะไรมันผิดด้วยมั้ง ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะไม่ยากครับ ไม่น่าจะยาก ตีปกติเหมือนตีกระดูก เดี๋ยวดูก่อนว่าจะอึดแค่ไหน ตัวมอน ตีเหมือนเดิมครับ แต่ว่ารอบนี้เราเอาแหวนคู่มานะ เดี๋ยวหกปีออกไป skill เองแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เมื่อ wave มันมาถึงนั่นแหละ กับทีมนี้ไม่น่าจะติดปัญหา คิดว่านะ
神光琉璃，涤荡尘埃。
ปุ่ม กายแท้เสริม
真身，秩序，不允许任何人破坏，用你的身任何人破坏。
จริงใช้แหวนธรรมดาตีจันว่ามันก็น่าจะดีกว่าเนี่ย
终结之审裁决之日，战胜
โอ้
任何人
ถึกใช้ได้เลยเนี่ย ก็แต่ว่าเริ่ม เริ่มบางละ เริ่มบางเริ่มบาง
跟我一起保护大家。
โอเค เหมือนจะช่วงแรกแบบตรงช่วงแบบช่วงบัฟอยู่มันไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่พอแบบ อ๋อเข้าละง่ายอยู่ไม่ไม่ยากครับไม่น่ายาก
之日，
บัฟไม่มีก็ตีเข้าได้ก็ถือว่าโอเคละ
现光明，战胜自己。
แค่เราตีเพื่อเอาแต้มของรางวัลก็จบแล้วอ่ะอืม
用你
อันนี้เราใส่แหวนคู่แหวนคู่มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องใส่เพราะว่าแหวนคู่ของจานมันไม่เป็นสองแสนไงมันจะมีแค่แหวนเสือที่เป็นไอ้นั่นครับ โอ้ระเบิดแหวนซาเปาลูกเดียวจบเลย เรียบร้อยครับ จบแล้ว นะครับ สมบงสมบัติทุกอย่างเราก็เก็บครบแล้ว อืม ถึงระดับสูงสุดแล้ว นี่แล้วก็ได้ของรางวัลมาครับเห็นไหม มีฐานรับจ้างมีตัวเราอันนี้ได้สิบใบนะครับ สามารถเติมแต้มฝึกได้นะสิบใบ ของรางวัลจิปาถะต่างๆนะครับอย่างน้อยก็มาเก็บของฟรีๆดีๆแบบนี้นี่ได้บัตรสุ่มมาด้วยนะครับ เออ ขอแค่แบบขอแค่ตีเท่านั้นนะเราก็ได้ของรางวัลแล้วอะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการมาลองเล่นกิจกรรมนะครับพารีวิวทุกหนทุกแห่งทุกซอกทุกมุมสำหรับทางด้านของกิจกรรมจารย์เองก็น่าจะเป็นอย่างที่บอกไปว่าบัฟน่าจะมีไม่เยอะมากๆก็เน้นเท่าที่เล่นได้นะครับเก็บของออมริบของรางวัลต่างๆเอาไว้ในกิจอื่นๆนะอาจารย์เองก็มีกิจที่ตัวเองเล็งไว้อยู่หลายแบบแต่ถือว่าหกปีกเนี่ยก็ยังถือว่ายังเล่นกิจกรรมนี้ได้ดีอาจจะมีบางวันที่ต้องใช้อาวุธลับเป็นหลักแน่นอนอาจารย์คิดว่าน่าจะเหมือนกับกิจที่เป็นอ่าตัว แหวนพี่หมีนะครับกิจป่าน่ะที่ต้องมีบางวันที่เป็นอาวุธลับแน่นอนเพียวๆอ่ะไม่มีอาวุธลับตีเข้ายากมากจะต้องมีวันนั้นอย่างแน่นอนอันนี้มันเพิ่งวันแรกก็ถือว่าตึงแล้วยังเหลือบอสอีกห้าตัวที่ยังไม่ได้มีมานะครับสำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดรักให้ฟานก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากกด sub กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง WineNight Gamer ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมนี้ไม่ refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด ดับเบิลยู เค สอง ประจำช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแต่คลิปนี้บ๊ายบายครับ